การต่อวีซ่าแคนาดาต้องไปสัมภาษณ์ไหม เอ๊ะแคนาดาไม่มีต่อนี่
เออแคนาดามีแต่ขอใหม่นะ
เขามีสามารถส่งเฉพาะพาสปอร์ตเหมือนของอเมริกาไหม คือว่าแคนาดาให้ทำ ETA อ่ะ search คำว่า ETA ฟรีวีซ่าเข้าแคนาดา ใครได้รับสิทธิ์นี้บ้าง วิธีกรอก ETA เนี่ย เปิดให้ฟัง
ใครมีคุณสมบัติที่จะขอฟรีวีสามารถเข้าแคนาดาได้ขอ ETA ได้ ซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติทั้ง 3อย่างนี้ฟังให้ดี
อืม
ฟังนะ
ต้องครบ3อย่างถึงจะสามารถขอ ETA เพื่อเข้าแคนาดาได้ ข้อแรกเราเคยมี Visitor Visa แคนาดาซึ่งหมดอายุไปแล้วไม่เกิน10ปี
นี่ไง
เคยขอ
อ๋อเหรอ
เห็นไหม
มาแล้ว แล้วก็หมดอายุไปแล้วแต่ว่าไม่เกิน10ปี หรือ เรามีวีซ่าอเมริกาที่ยังไม่หมดอายุ
อืม
เห็นไหม
สองอย่างนี้นะ
เห็นไหมที่จำได้ อเมริกายังไม่หมดอายุ
ถ่าย
แต่ของแคนาดาคือหมดอายุแล้วได้ ก็คือทำ ETA ไม่ต้องขอวีซ่าใหม่ <laughs> พูดเองอ่ะ
ทำวิดีโอไว้เพื่อบันทึกไง